ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุวิภาทวีกำลังแรงขึ้นทางการของจีนได้ประกาศยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับสูงฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
พายุวิภาถล่มจีนฮ่องกงนะคะ เคลื่อนตัวสู่เวียดนามนะไทยได้รับอิทธิพลฝนถล่ม ห้าสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สถานการณ์พายุโซนร้อนวิภายังคงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อหลายพื้นที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยเริ่มขึ้นที่ฝั่งเมืองไถซาน มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ด้วยความเร็วลมสูงสุดถึง